ถ้าเราถามกัน กลัวคำคำนั้นอาจทำร้ายหัวใจ อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย
หันไปเลยดิ
เธอจะมีใจหรือเปล่า
เบา
เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้น คืออะไร
เมโลดี้ปะ
เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถามกลัวรับมันไม่ไหว
เออเลิศเลิศเลิศ
โอ้ยเดี๋ยวเว้ย
ระวังนะแต่เลิศนะเพราะเนาะ
เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถามรับมันไม่ไหว
เอออันนี้เต๋าดี
เออ
กลัวรับมันไม่ไหว
แต่ อันเนี้ย
เสียง
เสียง
มันกลัวมันยังไม่
กลัว
หาไม่
ถูก
รับมันไม่
เจอครับ
กลัวรับมันไม่ไหว ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ กลัวรับมันไม่ไหว
เดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้ดูแล้วเพลงเดียวอีก
ที่เราเป็นอยู่นั้น คืออะไร
เป็นอยู่นั้นคืออะไร คืออะไร อะไร
ชามเงี้ย ไม่ถามยังดีสักกว่าเพี้ยนเนอะ
ครับ ไม่ถาม
อืม
ไม่ถามยังดีสักกว่า
อืม
อืม
โอเค
ก็อยู่ในใจแต่ไม่อยากถามถาม
อืม
ถาม รับมันไม่ไหว
อัดไว้บ้างไหมเนี่ยอัดโน้ตพวกนี้ไว้หน่อยสิแล้วจดไว้เปล่าว่าโน้ตตัวอะไรคชาจดไว้ไหม
นี่ครับนี่เขียน
ไปจี้กันเอง
เป็น
เวลาร้องถ้าไม่มีเครื่องดนตรีต้องไปย้ำกับเปียโนเยอะๆ